วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่กับอัปเดตใหม่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่ต้องพูดมากทำเพลง ไม่ต้องพูดมาก อุ้ยนี่1 นาทีจะได้กล่องใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับก็จะมีเป็นอัปเดต EP ที่69 part 1นะครับ ก็จะมีเป็น Fiver Hunt นะครับ มันจะเป็นภารกิจสำหรับ นั่นแหละ ก็ Toilet P UGC อ๋อน่าจะเป็นนี่ที่ไก่ก่อนอะไรผม ผมจะสอนวิธีทำให้นะครับ ซึ่งผมได้มาแล้ว แล้วต่อไปก็จะเป็น Smooth Toilet จะเป็น Toilet เดินได้ เอ้ย ไม่ใช่ Michael Jackson แล้วก็ MS Camera Man ก็จะเป็นตัวนี้ โอเค แต่ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้าแล้วกัน นี่นะ ตัวผมได้มาก็จะมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะไปรับอันนี้ก่อน เดี๋ยวใครเข้ามาวะ นี่นะครับ อัปเดตก็จะมีแค่นี้ แล้วก็มีอีก นี่นี่นี่ไม่ใช่มีแค่นี้ นี่นะจะเป็นแบบเขาให้รับภารกิจนะครับ แล้วก็พอรับให้หมดทั้งหมดนี้นะครับเราก็จะได้เป็น อันนี้ถ้าเก็บ10อันก็จะได้ อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เก็บ20อันก็จะได้ตัวนี้อันหนึ่ง แล้วก็เก็บ30อันก็จะได้ตัวนี้อันหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครที่เอาไปใช้นะ อันนี้เป็นตัวที่แบบ UGC จะเป็นตัวที่ก่อหลายผม ซึ่งมันหาไม่ได้นะครับ ซึ่งมันต้องซื้อเอง ผมจะมาทำคลิปให้ดู ไอตัวนี้นะครับตัวแรกเลย อะไรวะ แป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นดีกว่าครับเฮ้ย อีเหี้ยนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้มาจากการสุ่มนะครับ มันคือตัวไหนวะ กูจำไม่ได้อะนี่ตัวนี้ ตัวนี้จำได้ละ ตัวนี้นะครับ ได้จากการสุ่มอันนี้นะครับ มันจะวนไปเรื่อยๆ 2%นะครับ ไอ้ปกติ 1% จะเป็นระดับ Legendary นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโชว์ในเกม อันนี้ก็จะได้จากการเก็บผุนะครับ อันนี้ก็สุ่มอันนี้ แล้วก็ อันนี้ได้จากการในผุเหมือนกัน ไปเก็บผุแค่นับแค่นี้แหละ แล้วก็ตัวนี้ได้มาจากการสุ่ม ผมไม่น่าเอาไปนะ เอาตัวเงินไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยรีวิวพร้อมไอตัว Exclusive นะครับ เดี๋ยวตัวตั้งไป โอเค เราจะไปเล่นให้คุณดูในโหมด Hard นะครับ ไปดูกันเลย เล่นแบบไหนดี New Case ไหมไม่เอาอะเอาอันนี้ก็ยาก เอา Toilet HQ ดีกว่าเฮ้ย มันไม่มีสีสันเลยอะเอานี้ดีกว่าไป โอเค ปุ๊บ บลูม เล่นเป็นเพื่อนหน่อยดิ กูไม่เล่น กูไม่เล่น กูจะทำคลิป กูจะทำคลิปมึงเข้าใจไหม กูไม่เล่น หาเงินบ้างดิวะ วันเล่นแต่เกมไม่ทำอะไรเลย เล่นเกมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคร เราต้องทำคลิปด้วย ไม่งั้นผมจะจนนะครับ แบบผมนี่แหละ เอ้ยเอามีเดียมดีกว่าแค่ทดสอบโอเคนะครับ ตอนแรกเลยแล้วก็วางตัวตังไปก่อน นี่นะครับแล้วก็เขาปรับใหม่นะพวกนี้เวลาเรากดอันนี้เขาจะบอกว่ามี Skibidi กี่ตัววางตัวได้กี่ตัวนะซึ่งมันดีมาก ผมชอบมากเลยสุดแบบนี้ เดี๋ยวตอนแรกนะครับ เราจะวางตัวเดี๋ยวผมบอกก่อนตัวนี้เป็นตัวที่ยิงไกลที่สุดในเกมนะครับ ไม่มีตัวไหนในเกมนี้ที่ยิงไกลกว่าตัวนี้นะผมรับรอง 1,000% โอเค วางไป อึ๊บ ตุ้ม เล่นแป๊บเดียวก็ชนะแล้วแบบเนี้ย ตัวแรกผมน่าจะเป็นวางเป็นตัวนี้ เทไม่ได้ฮีโร่สัตว์ แพ้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะต้องวาง ตัวนี้ดีกว่า เออ ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย ตัวนั้นโศกังไปทุกคน มันอันนั้นไม่โศกังหรอก แต่มันต้องวางตอนอื่นครับ ตอนนี้มันวางมันไม่ดี แพ้ป่าวะนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้นะครับ แล้วก็ได้มาแล้ว ไม่ตาย โอเค กูด เดี๋ยวเราน่าจะต้อง อัพตัวนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราอัพตัวนี้นะครับ ตัวใหม่โคตรเยอะ เรื่องอะไร โอเคนะเมื่อกี้ลาไปแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเราเอาตังค์ก่อน เอ้ยเดี๋ยวอัพก่อนดีกว่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวอัพก่อนเดี๋ยวเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพ่อมึง เฮียร้อน นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่มีเกาะ หรือมีเกาะหรือเปล่า ยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนอัพตัวตังเสร็จ โอเคนะตอนนี้เราก็อัพตัวตังเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัวนี้ปุ๊บ มันน่าจะเป็นตัวเลเซอร์ที่ยิง ที่มันอยู่ในเกมอะ เท่เฟี้ยว เฟี้ยวมาก เดี๋ยวเราอัพ1,200ก่อนนะครับ บังก่อน เติบ เติบ โอ้โหยิงซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
ไม่แว่นในแว่น
แว่นอะไรแว่นออฟตัสไม่ใช่แว่นสายตาสิอย่าหลอน
เนี่ย
แว่นออฟตัสแล้วสิมึงใส่อะไรเนี่ยไอ้ห่า
แว่นในแว่น
จีไม่ใส่เอฟเฟกต์ให้บีเลยหน้าบีดำมากเลยเมื่อกี้ ตุ้ม ตุ้มโอเค เอาอัพ2,200ตอนแรกผมมองอันนี้เป็นโล่
Nope.
ตุ้ม โอเค ชิวอะตัวเดียวอะ เคน้ำอัพตันไปแล้วตัวหนึ่ง หน้าจอก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ จะมีโล่เต็มตัวเลย โอเคแล้วเราจะมาอัพตัว5นี้ตันก่อนไม่ตันสักเวล นั่นแหละ
คนเยอะจัดอะ
อัพไปก่อนไปอัพแค่ เดี๋ยวอัพเนี่ยเดี๋ยวอัพตัวซ้ายเนี่ยตัวสุดท้ายอัพไม่อัพละ อัพแค่นั้นพอ
ทำไมในการ์ตูนน่ารักจังเลยอะ
ไม่กด auto ดีกว่า โอเค
โย
เดี๋ยวผมจะวางเป็นตัวที่สองผมจะวางเป็นตัวนี้นั่น มันใส่เสื้อลายเสือเลยอะแต่ไม่น่าใช่
โย
วางไหมนับตอนนี้ค่าวาง150อัพไปเลย
คือโคตรน่ารักอะ
ตืม อุ้ยเหี้ยตันเลย โอเคเดี๋ยวเราจะวางสองทางนะครับ
เออ ชิวชิว
ดีดีดีโอเค เหี้ยฟันไม่โดน วางได้ละ4นะครับ อัพหน่อยดีกว่า โอเค อัพไปเลย ดีม เต็มต้องใส่แล้วพอละ
Nope.
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะวางเป็น ตัวนี้เป็นเบสเซสบอลนะครับ อัพไปเลย บูม นี่นะ cooldown 2วินะครับ damage 4,000 โคตรแรง แต่ damage 4,000 นะครับแต่ cooldown ช้ามาก โอเค ต่อไปนะครับเราจะวางตัวที่ยิงไกลที่สุดในโลกนะครับนั่นคือตัวนี้
เซ็กซี่เบบี้
จะวางไว้ไกลเลยแม่งไม่โดนหลับ นี่นะเป็นแบบส้มเยงนะทุกคน
ไม่ต้องกดเว้ยไข่พี่ก็มี
อัพแม่งเลยบูม ค่าอัพโคตรแพงกับทุกคนพูดจริงนะ ซีเบาๆหน่อยดิ บีอัดคลิปอยู่ ยิงช้าปืนอะไร คิดได้ไงโอ้โหปืนไม้ ปืนไม้ชีวิตทุกคนเลย นี่นะวงกว้างสัสๆเลย เดี๋ยวรออัพ 4,000 ครับ รู้สึกว่า ตึงมาก ปืนมันแรงจริง ถ้าเราใช้แต่ตัวสไนมันจะเป็นยังไงวะ อยากลองอ่ะ
ไป
ขอกะอัพอันนี้ให้ตันก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองดู ใช้แต่ตัวแน่ตลอดเลย มันวางได้กี่ตัวอยากขอลองหน่อย ตอนนี้ผมน่าจะไม่วางตัว ปึ๊บ ตุ้ม600 600 600ผมลบไปเลยได้ไหม อยากลอง ลบตัวนี้ไป ลบไป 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 ลบไป
Nope.
อุ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว ไหวไหมเนี่ย ไหวปะวะ ไหวไหม ไหวไหม เอ้ยไม่น่าไหววะ ไหวไหมเนี่ยฮะ มันเยอะเกินไปทุกคน ผมว่าไม่น่าไหว ผมว่าต้องมีตัวช่วย เดี๋ยวทุกคน
Nope.
มันเยอะเกินไปทุกคน มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไป เยอะเกินไป มันไม่ไหวนะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน มันเยอะไม่ไหว เนี่ยผมจะวางตัวนี้ด้วย มันจะดักอยู่แค่ตรงนี้เลยนะไม่ไปไหนละ จะตายฮะ ชีวิตต้องดิ้นรน เนี่ย อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้ใครร้อง Skibidi ว้าว เราก็ลองใช้แต่ snipe นะครับจริง ลองได้ไหม จะไหวถ้าลบทีละตัวแล้วค่อยๆวาง ดี ทีละตัวแล้วก็ นี่ ลบไปทีละตัวเลย ใช้แม่งแต่ snipe
นอน โอ้ ครับ
น่าจะได้ แค่30ขายแม่ง ขายแม่งให้หมด ตัวว่างสัตว์ ตัวโคตรว่าง โอ้โห หลับแบบสุดยอด ปากดีเกินไป ฉันดีเกินโอเคตอนนี้นะครับ อัพแล้วเป็นของ คาเมล่าแบนชื่อว่า อ้าวจีเมนตาตรง เย่ เราก็ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะมาสอนหาพลุนะครับ สู่สาปีใหม่นะคะตอนนี้ผมก็